สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการสู้กับภัยนะคะ วันนี้อยู่กับชีชันนิติรัตน์บัวจันทร์และคุณโดมสุวาวันค่ะ สวัสดีค่ะคุณโดม
สวัสดีครับคุณนิติรัตน์ครับก็เช่นเคยนะครับเวลานี้นะครับเราก็มาพูดกันถึงเรื่องของภัยในหลากหลายรูปแบบนะครับโดยเฉพาะภัยธรรมชาติที่คืบคลานเข้ามาสู่พี่น้องคนไทยนะครับทุกๆภูมิภาคโดยเฉพาะในเรื่องของดินฟ้าอากาศ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับซึ่งช่วงนี้เนี่ยทั้งลมตะวันตกเฉียงใต้นะครับที่พัดปกคลุมทั้งฝั่งอันดามันและอ่าวไทยนะครับก็ยังคงมีกำลังแรงนะครับขณะที่มีลมตะวันออกเฉียงใต้เองนะครับทางทะเลจีนใต้ก็มีหย่อมนะครับความกดอากาศเนี่ยเข้ามานะครับเลยทำให้ทุกภูมิภาคของประเทศไทยนะครับมีฝนกระจายนะครับค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับแต่ต้องที่ต้องเตือนกันก็คือฝั่งอันดามันนะครับซึ่งคลื่นสูงถึงสองเมตรนะครับเช่นเดียวกับอ่าวไทยนะฮะต้องระมัดระวังในเรื่องของการออกเดินเรือนะครับโดยเฉพาะประมงชายฝั่งนะครับควรที่จะงดนะครับในการที่จะเดินเรือด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ไปที่จังหวัดลำปางนะคะ ก็จะต้องเตรียมการเตรียมพร้อมสำหรับเรื่องของสภาพดินฟ้าอากาศด้วยเช่นเดียวกันค่ะ เพราะว่าหลายพื้นที่ในจังหวัดลำปางนะคะ อยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัยดินโคลนถล่มและน้ำป่าไหลหลากค่ะ
ครับ
ทางด้านของเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอำเภอแจ้ห่มอำเภอเมืองปานนะคะ จังหวัดลำปาง พร้อมกับเจ้าหน้าที่องค์กรปกครองส่วนส่วนท้องถิ่นค่ะ ได้เข้าไปสำรวจเครื่องมือเตือนภัยพิบัติน้ำป่าไหลหลากและดินโคลนถล่มในที่ตั้งพื้นที่เสี่ยงนะคะ หลังจากที่ผ่านมาค่ะ เกิดฝนตกหนักแล้วก็ติดต่อกันนานทำให้ปริมาณน้ำป่าที่ไหลมาตามลำห้วยแม่ขอมในตำบลแม่ขอนี่นะคะ อยู่ที่อำเภอเมืองปานจังหวัดลำปาง ไหลหลากลงมาอย่างรวดเร็วเลยค่ะ เพื่อเป็นการป้องกันและแจ้งเตือนภัยกับประชาชนที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัยในจังหวัดลำปางจำนวน สี่ร้อยสามสิบเจ็ด หมู่บ้าน สิบสาม อำเภอนี่นะคะ จะได้ปลอดภัยกันไปสำรวจกันว่าปลอดภัยมากน้อยขนาดไหน
ครับก็จริงๆ สิบสามอำเภอนะครับในจังหวัดลำปางที่ต้องเสี่ยงภัย สี่ร้อยสามสิบเจ็ด หมู่บ้านนะครับเดี๋ยวเราไปถามเรื่องนี้นะครับในเรื่องของความพร้อมและก็ก็การเตรียมรับมือกรณีเกิดภัยพิบัติขึ้นนะครับกับท่านผอ.สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขตสิบจังหวัดลำปางนะครับคุณประจนปัสสกุลนะครับอยู่ในสายแล้วครับสวัสดีครับท่านผอ.ครับ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ครับ ตอนนี้ได้มีการเตรียมแผน เรื่องของการป้องกันดินโคลนถล่มน้ำป่าไหลหลากยังไงบ้างครับ
อ๋อครับ ศูนย์ปภเขตสิบลำปางนะครับได้รับผิดชอบอยู่สี่จังหวัดนะครับ
ครับ
ลำปางลำพูนเชียงใหม่แม่ฮ่องสอนนะครับ
ครับ
ตอนนี้เราได้ทำแผนปฏิบัติการไว้ พร้อมสนับสนุนปภจังหวัดซึ่งเป็นผู้ดูแลโดยตรงในพื้นที่ของแต่ละจังหวัดอยู่แล้วนะครับ
ครับ
ซึ่งเราเป็นเสมือนว่าเป็นกรมปภส่วนหน้านะครับ
ครับ
ก็มีเครื่องมืออุปกรณ์เครื่องจักรกลพร้อมกำลังพลเตรียมพร้อมรับสถานการณ์อยู่นะครับ
ครับ
ในช่วงอุทกภัยนี้ก็มีตั้งแต่ในเรื่องของการระบบการแจ้งเตือนภัยซึ่งแต่ละจังหวัดเขาเขาก็มีระบบภายในจังหวัดของตนเองอยู่แล้วนะครับ
ครับยังยังยกตัวอย่างของเชียงใหม่เนี่ยเขามี มิสเตอร์เตือนภัยมีเคลื่อนตรวจวัดอากาศปริมาณน้ำฝนนะครับมีการส่ง เอส เอ็ม เอส นี่ขายกันหมดเลยป่ะทั้งสี่จังหวัดนี้
อ๋อของของของเชียงใหม่เนี่ยเป็นเป็นจังหวัดแรกที่ได้ทำในพื้นที่เชียงใหม่ทั้ง สองร้อยสี่สิบเก้า จุดซึ่งทำเรื่องเรื่องออนไลน์แจ้งเตือนออนไลน์นะครับ
ใช่ครับ ครับ
ในขณะเดียวกันของศูนย์ปภก็ ได้ใช้งบประมาณของกลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนบนที่หนึ่งนะครับซึ่งดูแลทั้งสี่จังหวัดเช่นกันนำมาขยายผลเพิ่มขึ้นอีกทั้งสามจังหวัดให้เหมือนกับเชียงใหม่แต่ว่าก็เพิ่มในบางส่วนแค่นั้นเองนะครับ
อืม อ๋อฮะฮะ ครับในในจุดที่ล่อแหลมเนี่ยฮะจุดที่สุ่มเสี่ยงใช่ไหมฮะ
เพิ่มใน ใช่ใช่ครับจะตั้งตอนนี้เราเราได้เพิ่มมาแค่สามสิบหกจุดแต่เราพยายามไปติดตั้งในจังหวัด
อืมฮะฮะ
ทั้งสามจังหวัดเนี่ยโดยพิจารณาเป็นอำเภออำเภอละหนึ่งจุดในเบื้องต้นก่อน
ครับ
แล้วก็ในแต่ละอำเภอก็พยายามพิจารณาไปที่ท้องถิ่นที่เสี่ยง ต่อ
อืม
ค่ะ
ดินโคลนถล่ม
อืมอืมฮะฮะฮะ
นะครับ ครับก็ก็ก็ได้
ก็ตอนนี้ก็ ก็ยังไม่ครอบคลุมนะฮะทั้งหมดใช่ไหมฮะ
ยังยังครับตอนนี้ยังไม่ครอบคลุมก็ถือว่าเป็นการเอ่อเป็นการเริ่มขยายผลจากความสำเร็จที่เชียงใหม่มีถึง มีถึงสองร้อยสี่สิบเก้าจุดเนี่ย
ครับ
ซึ่งได้ผลเป็นอย่างดีนะครับมีการแจ้งอัตโนมัติเข้ามาทาง เอส เอ็ม เอส ทางมือถือนะครับซึ่งเราก็ใช้หลักการเดียวกันแล้วก็ได้ประสาน
อืม
โดยผลิตคือทาง เน็ตเทค นะครับที่ที่มาทำลักษณะเดียวกันแต่ว่าเราขยายไปทั้งสี่จังหวัดแต่ก็มีเชียงใหม่อีกสองจุดแถวทาง อำเภอเวียงแหงแปดแซมทางนู้นเขาขาดแคลนเราก็เพิ่มไปที่นู่นอีกสองจุด
ใช่ครับ อืม
ค่ะ
นะครับ
อืมอืมฮะก็เป้าจริงๆแล้วเป้าหมายเนี่ยเราจะอยากจะให้มันครอบคลุมแต่ว่าด้วยเงื่อนไขของงบประมาณใช่ไหมฮะที่มันมีจำกัด
ใช่ถูกต้องครับก็เป็นการขยายผลให้คลุมทั้งสี่จังหวัดไว้ก่อนเบื้องต้น
ครับ
อืม
ครับ
ในโอกาสต่อไปปีต่อไปอาจจะของงบประมาณเพิ่มในการขยายในพื้นที่เสี่ยงในลำดับหนึ่งในพื้นที่อื่นๆซึ่งถ้าดูแล้วก็คงคงจะไม่เท่ากัน
ครับ
ทุกๆอำเภอนะฮะ
อืมอืม
ก็คงต้องไปพิจารณาในความเสี่ยงตรงนั้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับในเรื่องของอาออนไลน์หรือใช้ที่ เน็กแท็ก เข้ามาทำเนี่ยนะครับถ้าไม่มีนะครับอันนี้เรามีแผนยังไงฮะที่จะเผชิญเหตุที่จะไปบอกกับท้องถิ่นให้เตรียมการเอาไว้ฮะ
เพราะจริงๆตรงนี้แล้วมันมีมีระบบที่เรียกว่าเมนวลนะครับระบบที่ต้องใช้คนเข้าไปเฝ้าระวังซึ่งก็ทำกันมาหลายปีแล้ว
ฮะ ครับ
มีทั้งของทางของศูนย์อุตุนะครับของ
อืมอืม
ทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมของกรมทรัพยากรธรณีของกรมปภนะซึ่งเรามีเครื่องวัดปริมาณน้ำฝนซึ่งต้องใช้คนเข้าไปดู
ครับ
ค่ะ
รวมทั้งเราก็ไปจัดตั้งมิสเตอร์เตือนภัยขึ้นใน พื้นที่หมู่บ้านเสี่ยงภัยก็ทำกันมาหลายปีแล้วนะ
อื
อืม
นะแต่ว่าคนเหล่านั้นอาจจะย้ายไปหรือล้มหายตายจากซึ่งก็ต้องผลิตบุคลากรเหล่านั้นขึ้นมาทดแทน
มๆ ครับ ครับ อืม ๆ ก็คือ
ให้รู้ว่าการประเมินสถานการณ์ทำยังไงไปดูแล้วปริมาณน้ำฝนขนาดนี้ควรจะแจ้งเตือนอย่างไร จริงๆเรื่องในนวลนี้ดีที่สุดนะครับ
ครับ
ถ้ามีคนเฝ้าระวังกันตลอด นะครับ
อืม ๆ แต่ว่าในส่วนของท้องถิ่นเองก็มีการเปลี่ยนถ่ายผู้นำโดย มาโดยตลอดทุก ๆ สี่ ปี อันนี้ก็เป็นปัญหาอุปสรรคเหมือนกันในการที่จะเตรียมคน
จริงๆเราพยายามที่จะให้เขาให้เขามี ผมก็พยายามใช้คำว่า rescue mind นะครับให้รู้ว่าเรื่องภัยพิบัติเนี่ยมันเป็นเป็นเรื่องที่เราต้องรู้โดยสัญชาตญาณเลยแต่ว่ามันไม่ว่าจะเปลี่ยนถ่ายผู้นำหรือบุคลากรยังไงก็ต้องคิดว่าเรื่องความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินก็คงจะต้องมีคนมาดูแลในเรื่องเหล่านี้โดยเฉพาะในเรื่องของจิตอาสา
ครับ เป็นเรื่องส่วนรวม ครับ อื
ค่ะ
สำคัญมากเลยครับที่เราจะตั้งกันขึ้นมานะครับ
ม ๆ ครับๆ อืม ในเรื่องของจุดเสี่ยงภัยต่าง
อืม
ๆ เนี่ย ที่เป็นห่วงมากที่สุดนะครับ ในที่ สี่ สี่ เขตเนี่ยนะครับ เขตไหนที่เป็นห่วงมากสุดครับ?
เออจริงๆน่าเป็นห่วงทุกจังหวัดเพราะว่าภาคเหนือเราเนี่ยเป็นพื้นที่ ภูเขาสูงนะครับหมู่บ้านที่เสี่ยงในเรื่องนี้มีเยอะมาก
ครับ อื
นะครับโดยเฉพาะหมู่บ้านที่ตั้งอยู่ตามริมลำห้วยนะที่ลาดเชิงเขาเสี่ยงทุกหมู่บ้านครับจะอยู่ที่ว่าฝนปริมาณน้ำฝนจะไปตกที่ไหนมากเท่านั้นเอง
ม ๆ ครับ ครับ
ค่ะ
นะครับเผอิญไปตกในโซนเอ่อเชียงใหม่ แน่นอนครับเชียงใหม่ก็ต้องเป็นที่เสี่ยงลำพูนผมว่าความเสี่ยงไม่เหมือนกันอยู่ที่ว่าช่วงนั้นน้ำฝนจะไปตกที่ไหน
อื
ที่เป็นปริมาณมาก
อืม
ม ๆ
นะครับ
ครับ ๆ ในส่วนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ย หลังจากที่เกิดอุทกภัย มหาอุทกภัยปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เนี่ย ความตื่นตัวของท้องถิ่นเนี่ยขนาดไหนครับ?
วันนี้ในความรู้สึกผมนะผมคิดว่าผู้บริหารท้องถิ่นทุกยุคทุกสมัยจนถึงปัจจุบันเนี่ยมีความตื่นตัวเรื่องนี้ค่อนข้าง สูงขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะว่า
ครับ